วางไว้ ช้อนหรือส้อมนี่ลูก คำแรก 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 ตื่นเต้นมากเล็กๆก่อนนะ อร่อยมาก น้องเอเดนให้ผ่านครับ ผ่านไหมลูก ผ่านยกนิ้ว ผ่านครับ ครับว่าผมหิวครับ อย่าบัง อย่าบัง ใช่ไหมคุณแม่อย่าบัง
สวัสดีค่ะ เกดนะคะ เกดจาก Kate Studio ค่ะ วันนี้นะคะ เกดก็จะมาเป็นฐานะนะ <laughs> แม่ครัวของลูกชายนะคะ พอดีเกดจะทำสปาเกตตี้ให้ลูกเป็นมื้อแรกนะคะ ก็จะดูว่าเขาทานสปาเกตตี้ได้ไหมนะคะ ก็ จะมาเริ่มกันเลยนะคะ ตอนนี้เกดได้ต้มน้ำไว้เดือดแล้วนะคะ แล้วก็ใช้เส้นสปาเกตตี้นะคะ ตัวนี้ได้มาจาก Costco นะคะที่ มีประมาณ 6 แพ็คนะคะ 10 เหรียญถูกมากเลยนะคะ คือ Costco นี่เป็นห้างขายส่งคล้ายๆแมคโครที่บ้านเรานะคะ ก็ต้องซื้อทีแบบว่า เป็นเยอะๆนะคะ คราวนี้ก่อนที่เราจะปรุงอาหารของเด็กนะคะ ทุกเมนูนะคะ เราจะดู ingredient ตรงนี้นะคะ เกดก็มาดูนะคะว่า นะคะ ขอดูก่อน ไฟเบอร์นะคะ sugar 2 กรัมนะคะ แล้วก็ fat trans fat 0นะคะ ก็โอเคนะคะ ก็เป็นเส้นสปาเกตตี้ทั่วไปนะคะนี่ ก็สามารถใช้ได้นะคะ ก็ให้ดูหน่อยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเอาเส้นนะคะ ไป ต้มนะคะ มาดูกันนะคะว่าวิธีการต้มเส้นสปาเกตตี้ทำยังไงนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ต้มเส้นกันนะคะ วิธีการง่ายมากนะคะ ก็เหมือนเราต้มทั่วๆไปนะคะนี่ ใส่นะคะ น้ำมันมะกอกนะคะ ลงไปนะคะ ในน้ำที่เดือดจัดนะคะ เดี๋ยวเกดขอเติมน้ำลงไปอีกนิดนึงนะคะ ใส่น้ำมันมะกอกลงไปประมาณ2 ช้อนนะคะ เดี๋ยวขอเติมน้ำลงไป นะคะ วางนะคะแบบนี้นะคะ แล้วก็ปล่อยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งนะคะ เส้นเขาจะค่อยๆยวบลงนะคะ น้ำเนี่ยนะคะ จะต้องเดือดตลอดนะคะสำหรับการต้มสปาเกตตี้นะคะ แล้วก็เตรียม กระชอนนะคะไว้ สำหรับเอาเส้นลงไป คูลดาวน์นะคะให้เย็น แล้วก็รอประมาณ ต้มเส้นไปประมาณ10 นาทีนะคะ เดี๋ยวเกดจะให้ดูว่าการต้มเส้นแบบ พอแล้วทำยังไงนะคะ คือไม่เละเกินไปนะคะ เดี๋ยวเราเส้นที่สุกแล้วนะคะมาแช่น้ำเย็นนะคะ ก็ทิ้งเอาไว้เลยค่ะ เกดก็จะหั่นมะเขือนะคะที่เราล้างไว้แล้วนะคะซึ่งเกดก็จะใช้ประมาณ ช่วยวางไว้นะคะ เกดก็จะใช้เปลือกด้วยนะคะ บางบ้านก็จะไม่ให้ลูกทานเปลือกเกดก็จะให้ทานหมดนะคะก็เป็นเปลือกแล้วก็ พยายามสับให้ละเอียดนะคะเดี๋ยวเราจะไปผัด มันเละแน่นอนค่ะ นะคะ หนึ่งลูกนะคะ เราสามารถทำไว้สำหรับ กินทั้งวันก็ได้นะคะถ้าลูกไม่บ่นนะคะว่าแบบแม่ทำกับข้าวซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เด็กช่วง นี้นะคะเขากำลังเริ่ม ที่จะ เลือกนะคะทาน ก็สับไปนะคะ มีผักอะไรก็เอาออกมาใช้ พอดีเกด หาได้เท่านี้ หอมใหญ่รู้สึกจะหมดด้วยแหละตายละ บ้านนี้ วันก่อนไปช้อปปิ้งก็ลืมซื้อ พวกหอมมา เรานึกว่าเรามีอยู่ นี่ก็เป็น มะเขือเทศนะคะก็จะช่วย เพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระให้ลูกเรานะคะหรือว่าแม้แต่ตัวผู้ใหญ่เองยิ่งต้องมีนะคะแต่ว่าเด็กๆก็ต้องการเหมือนกันนะคะ แต่ว่าข้อเสียของมะเขือเทศมีนะคะก็คือถ้ากินมากเนี่ยลูกจะท้องอืดนะคะเพราะฉะนั้นก็ ให้ลูกกินพอเหมาะนะคะ เด็กๆเขาก็จะกิน อายุประมาณ 11-12 เดือนนี่กินอยู่ประมาณ 7-8 นะคะ ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อมื้อนะคะ ก็พยายาม เกดก็พยายามให้ลูกทานของมันน้อยๆนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศ เดี๋ยวเกดจะทำสำหรับ วันนี้นะคะ ทั้งวันแล้วดูว่าลูกจะกินได้ไหมทั้งวันนะคะ หรือว่าเขาจะกินแค่มื้อเดียว จะกินหรือเปล่าไม่รู้เลยค่ะ ใส่ไปนะคะ สับไปประมาณ 6 ลูกนะคะ ก็ได้ประมาณเท่านี้นะคะ นี่พอแล้วนะคะ จากนั้นก็จะเป็นแครอทนะคะ ที่เกดมีก็คือแครอท แครอทเราก็จะหั่นแบบว่า ชิ้นเล็กๆเลยนะคะ หั่นเป็นแบบว่าละเอียดละเอียดเล็กๆ นะคะแล้วก็ เอามาซอยนะคะ นะคะก็วางแยกไว้นะคะในถ้วย นี่ค่ะวางแยกไว้อย่างนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะผัด แครอทไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะวิ่งไปดูเส้นนะคะ เส้นเนี่ยนะคะของลูกนะคะ เราสามารถต้มให้แบบว่า เล็กๆได้ค่ะ เพราะว่า เขากินเละๆนะคะ ถ้าผู้ใหญ่เราก็ต้มเส้นให้มันเขาเรียกเดนเต้ก็คือ undercook นิดน้อยนะคะ แล้วคือ undercook เล็กน้อย เราจะได้ไปผัดหรือว่าไปทำอะไรไปอุ่นต่อนะคะ แต่ของเด็กนี่ไม่ต้องเลยนะคะ เละๆเลย นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่า น้องเอเดนจะทานหรือเปล่า เขายังไม่เคยทาน ซอสมะเขือเทศนะคะ ก็จะใช้ ประมาณนี้ นี่ก็น่าจะพอแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะมีเนื้อไก่นะคะ ก็เป็น2อย่างนะคะ ผักนะคะ สีเขียวไม่มีเลยนะคะ อันที่จริงเราสามารถเอาบรอกโคลีมาใส่ได้นะคะ ใส่บรอกโคลี ใส่บรอกโคลีไป2นะคะ บรอกโคลีนี่ก็สีเริ่มจะแบบว่า <laughs> ไปหมดแล้วนะ ก็หั่น เล็กๆเละๆนะคะ หรือว่าเราจะ ทำการนึ่งบรอกโคลีต่างหากก็ได้นะคะ แล้วให้เขากินแบบว่าบรอกโคลีนึ่งนะคะ เกดจะปรุงไปด้วยเลยนะคะ แค่นี้พอละ ไม่ต้องเยอะ บรอกโคลีก็จะวางแอบไว้ เวลาทำอาหารให้ลูกนี่เหมือนเล่นของเล่นมากเลย นี่ค่ะก็จะเป็นผักนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปดู เจ้าเส้นสปาเก็ตตี้เรานะคะ น่าจะใกล้ได้แล้ว ขอตั้งกล้องแบบนี้ลำบากจริงๆนะคะ เรามาดูเส้นนะคะ ก็7นาทีนะคะ จากกล้องยังนะคะ นี่เก็บ ทำแบบนี้นะคะ เราจะเห็นว่าเส้นเนี่ยเริ่มอ่อนนุ่มลงนะคะ แต่ว่ายังมีเส้นโดๆจริงถ้านิ่มมากมันจะดิวมันจะแด่วลงไปเลยนะคะร้อน เทสนะคะ หยิบขึ้นมานะคะ เนี่ยยังแข็งอยู่นะคะ ก็ ส่องดูก็ได้นะคะ ถ้าตรงกลางยังเห็นไหมมีแกนขาวๆนะคะ แต่ว่ายังไม่สุกนะคะ ครับผม ยังไม่สุกค่ะ <laughs> ก็ยังมีความแข็งๆอยู่นะคะ เรามาเตรียม เนื้อกันต่อเลยนะคะ เก็บไปเอาเนื้อไก่นะคะ ตรงนี้ ออกมาจากฟรีซนะคะ แล้วก็ไป วาง defrost ไว้ เป็นไก่ที่บริเวณ ขานะคะน่อง จะมีมันติดมา ก็จะทำให้ อร่อยขึ้นนะคะสำหรับเด็กๆ ถ้าใครไม่ได้อยู่ในระหว่างคุมน้ำหนักก็ทานได้นะคะ ช่วงมันหน่อยเพราะว่า มันจะอร่อยตรงเนื้ออกไก่นะคะ จากนั้นเราหั่นนะคะ วิธีหั่นไก่ให้มัน นุ่มขึ้นนิดนึงนะคะ เราจะเห็นเส้นของ มัสโซ่นะคะของไก่นะคะ ขณะเส้นมันอยู่ในเส้นนี้ค่ะ เวลาหั่นให้เราหั่นฝั่งนี้นะคะ ฝั่งที่ ตรงกันข้ามนะคะ หรือว่าตั้งฉากนั่นเองนะคะ นี่นะคะ นี่เราไม่มีหอมจริงเหรอเนี่ย ก็หั่นไปเรื่อยๆนะ เนื้อไก่ ของลูกนะคะ หั่น โปรตีน ไขมันนะคะ วิตามิน แล้วก็คาร์โบไฮเดรต ครบเลยนะคะ ของเด็ก โอ้ เหมือนลูกร้อง ลูกร้อง เนี่ยค่ะชีวิตแม่นะคะ เดี๋ยวมานะคะ
ไปเอาลูกก่อนนะคะไปเอาลูกด้วยกัน แล้วก็ต้องถ่ายด้วยใช่ไหมอยากจะมีโดรนมากเลยค่ะตอนนี้ เดี๋ยวล้างมือก่อนนะคะ ขอเช็คเส้นแป๊บนึงนะคะ โอเคออกมาได้พอดีนะคะคือเส้นอย่างที่บอกนะคะเส้นเด็กนะคะเราไม่จำเป็นต้องซีเรียสมากนะคะว่ามันจะต้อง มีลักษณะเดนเต้หรืออะไรนะคะบ้านก็มืดมากนะคะ ช่วงนี้ฝนตกแล้วไฟเสียอีก ฮัลโหล ไหนดูน้องเอเดนสิคะ ป้าป้าเหรอคะ ป้าป้าไปทำงานค่ะป้าป้าไปทำงานค่ะน้อยเดนตื่นเหรอคะ น้อยเดนตื่นเหรอคะคุณแม่ต้องทำอะไรคะคุณแม่ต้องทำอะไรคะชีวิตคุณแม่นะคะ ฮัลโหล ชีวิตคุณแม่ คุณแม่ทำอะไรให้หนูกินลูกแล้วหนูโยนทำไมเนี่ย ขี้ด้วยขี้ขี้ด้วยเหม็นหึงเลย มา คุณแม่มา เดี๋ยวขอเปลี่ยนผ้าอ้อมก่อนนะครับเดี๋ยวไปทำอาหารให้ดูใหม่ครับเอเดนขี้ขี้ครับเอเดนขี้ขี้ใช่ไหมลูก แตกเหม็นหึงเลยคืออะ
เอาละค่ะ เราก็จะมาเริ่มผัดนะคะ เปิดไฟนะคะ กลางๆนะคะ เดี๋ยวเก็บอุ่นกระทะก่อนนะคะ รองเท้าไปไหนวะ จากนั้นเราจะใส่ น้ำมันมะกอกลงไปนะคะ น้ำมันมะกอกลงไปนิดนึงนะคะ แค่นี้ แล้วก็เป็นกระเทียมสับนะคะ กระเทียมให้หอมนะคะ ถ้าใครมีหอมใหญ่ใส่หอมใหญ่ไปด้วยนะคะ พอดีเกตไม่มีเลย มีไม่ว่าไม่มีเลย จากนั้นก็ใส่ผักเลยนะคะ ผักที่เราทำไว้ทุกชนิดเลยนะคะ นี่นะคะ ผัดไฟกลางไว้นะคะ แม่ก็ <coughs> รอให้ผักสุกนะคะ ตัวนี้น่าจะทานได้ประมาณ 3-4 มื้อเลยนะคะ ผักเริ่มสุกนะคะ เขี่ยผักไว้ข้างๆนะคะ แผ่ออกแล้วก็ทิ้งให้เขาสุกอีกพักหนึ่งค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำเนื้อกัน ใส่เนื้อลงไปนะคะ หอมมากเลย คุณแม่หิวเลย สงสัยจะได้กินของลูกด้วยเนี่ย <laughs> สงสัยคุณแม่จะได้กินของคุณลูก อะไรครับลูก อะไรเด่น ไก่สุกง่ายนะคะ เราต้องให้ผักเละๆ ไก่เริ่มสุกนะคะ มันจะทำให้ ไก่แหล่เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ สับสับสับ ถ้าเป็นของผู้ใหญ่ก็ผัดโลด ของลูกเราให้มั่นใจค่ะว่าชิ้นเขาจะพอดีคำนะคะ เดี๋ยวใหญ่ไปจะทานลำบาก แล้วนะคะก็ผัด นะคะเนื้อก็ เริ่มจะสุกแล้วนะคะ คราวนี้นะคะเราจะมาปรุงรสนะคะด้วยนะคะ อันนี้เกดดูฉลากอยู่นะคะเมื่อกี้ ก็คือตัวนี้นะคะ1 teaspoon นะคะ มีน้ำตาล4กรัมนะคะของไฮนะคะ นี่นะคะ ไฮนะคะ เกดก็จะใช้ช้อนตวงนะคะ 1 teaspoon นะคะ น้ำตาล 4 กรัมนะคะ นี่นะคะ 1 นะคะ เวลาเราใส่เราจะคำนวณน้ำตาลนะคะ เป็นหลัก 8 นะคะ เรามีน้ำตาล 8 กรัมแล้วนะคะ ก็ลองผัดดูก่อนนะคะ โอเค แค่นี้พอนะคะของลูก จากนั้นก็จะปรุง น้ำซุปนะคะ หรือว่า น้ำซุปหรือน้ำเปล่านะคะ ลงไป จากนั้นเราใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ นิดเดียวนะคะ เนี่ยเกลือน้อยมากเลยนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะ เราใส่น้ำได้อีกนะคะน้ำมันน้อยค่ะ ให้เขาสุก คิดถึงน้ำพริกอ่องเลยค่ะ อยากกินน้ำพริกอ่องเลยคุณแม่ จากนั้นนะคะเราจะใส่ เส้นที่เรานี่ไว้นะคะตอนแรก นะคะ2ช้อน นี่เรียบร้อยนะคะ คุณแม่ชิมรสนิดนึง ชิมนิดนึงนะคะ รสชาติบางๆนะคะ โอเคเลย ไม่ต้องจัดมากนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ขอใส่ซอสมะเขือเทศอีกนิดนึงนะคะ เมื่อกี้ใส่ไป2นะคะ ใส่ครึ่ง เอาละค่ะ ก็ เป็นอันเสร็จแล้วนะคะสำหรับสปาเกตตี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟลูกชายดูนะคะ ว่าท่านจะทานหรือไม่นะคะ อันนี้ก็ทานได้หลายมื้อเลยนะคะเนี่ย โอเคค่ะ ไปเจอกันบนโต๊ะอาหารนะคะ เสร็จแล้ว